นะ <coughs> ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์อยู่ดังนั้นนะครับ แต่ถ้า รู้ว่าจะเสียเปรียบเนี่ยนะเริ่มแล้วเริ่มงองแงแล้วเริ่มจะไม่มาเริ่มนู่นนี่นั่นเริ่มอ้างนู่นอ้างนี้แล้วนะ มาเถอะนะ เออมาเถอะเราก็อยากจะเอออยากจะให้กระจ่างเราก็อยากจะเห็นเหมือนกัน นะเออถ้าไม่มีก็ เอาไปเล่นเต็มที่โอ้โหนะครับพรรคพวกนี้ร่ำรวยเป็นแถวแน่นอน เอาจริงๆ พรรคพวกเขารออยู่นั่นน่ะเขารออยู่เออ เขารอโอกาสนี้รอซ้ำอยู่เนี่ยเขาจะกระทืบแน่นอนเลยนะโอ้โหนะ เล่นยับอ่ะ พูดง่ายๆว่าสวนยางอ่ะลุกเป็นไฟแน่นอนเขาเล่นแน่นอน เออเขารออยู่ เห็นไหม คนเขารอกระทืบมีเยอะแต่ถ้าไม่มาเนี่ยโอ้โหนะ เรื่องกลับตาลปัตรเลยนะอืม ตาลปัตรเลย เอาจริงๆ ง่ายๆอ่ะความน่าเชื่อถือหนึ่งละนะครับ ความที่อยากจะรู้เรื่องราวเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้อยากจะอะไรเนี่ยนะ เรามาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันก็จะชัดเจนไปยัน เริ่มต้นเรื่องเลย อ่า มันชัดเจนไหมนะ ก็อยากจะให้มานะมันจะได้จบเออมันจะได้จบมาก็จะได้รู้ได้เห็นกันนะครับ เออ แล้วทุกคนเนี่ย อ่า นักคงนักข่าวเนี่ยถ้ามาเนี่ยเขาจะได้รู้ได้เห็นกันเพราะว่าข่าวนี้มันก็ไม่ธรรมดานะมันก็ดังนะเออดังนะ ใช่ไหม เออ ใช่นะสิ ก็เขาก็อ้างไปนู่นนะคนนู้นจะโดนคนนี้จะโดน คนนี้จะเป็นฮิสโตกนะครับเออ จะป่วยจะอะไรเขาพูดไม่ต้องสนใจอันนั้นเป็นเรื่องของเขานะไม่เกี่ยว น่าจะยุ่งใช่ไหมน่าจะยุ่งงานโอ้งานนี่ คงจะทำทั้งคืนด้วยเนาะงานเนี่ยเนาะเออคงไม่ว่างนะทำทั้งคืนนะงานนะเนาะ เออ นะ ทำทั้งคืนคงไม่ว่างอะเนาะโอ้ โอ้โห ยังไงอะนะยังไงกันเนี่ยนะครับ อืม แอดว่างานเนี่ยนะ งานเขาน่าจะนู่นแหละ อีกสามสิบปีข้างหน้านู่นนะน่าจะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยงานเนี่ยงานเข้าโอ้โหชนิดเรียกว่า ทำโอ้โหไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์เลย นะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไลฟ์มาเนี่ยมี เอฟ ซี เข้าไปถามบานเลยทำไมไม่ไป เออทำไมไม่ไปอ่ะ นะเขาจะถามอย่างเงี้ยประจำเนี่ยเออทำไมไม่ไป เออนู่นนี่นั่น ขึ้นทุกครั้งก็จะถามอย่างเงี้ยว่าไม่ไปเหรอ เออก็ไปสิจะได้รู้ถ้าถ้าเราผ่านเราชนะเออถ้าเขาไม่มีเราก็เล่นเต็มที่นะ อะใส่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มคาราเบล เออ ใช่ไหม ได้เปรียบอยู่แล้วถ้ามันไม่มีอย่างที่เข้าใจน่ะนะเออ <coughs> นะมันชัดเจนไหม เออ วินาทีอ่ะมันไม่เคยคือเรา พูดง่ายๆว่า พร้อมที่โดนให้เขากระทืบ เออไม่มี นะก็คือหงายไพ่มีไพ่คนละใบเนี่ยถืออยู่เนี่ยจริงกับไม่จริงเนี่ยเอาถือไพ่คนละใบเนี่ย เออถ้าเราไม่มีเนี่ย เออก็เข้าทางเขาจบเรื่องเนี้ยโอ้โหได้ท่าและขี่ม้ามาทีเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะใส่ให้เต็มที่ไม่ว่ากันอยู่แล้วใส่เต็มที่ไปเลย เต็มที่ก็ใส่ไป เออเรายินดีแพ้คือแพ้ เออ นะ แค่วัดใจเท่านั้นว่าใจถึงหรือเปล่าใจถึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง แค่วัดใจว่าเออถ้าใจถึงไหมถ้าถึงก็มา เออมาก็เปิดให้เห็นดู อ่าทุกคน เออนักโคงนักข่าวมา แต่ไม่มีงานเยอะอะไรไม่มีเงินจ่ายค่าไฟโอ้โหมันเป็นไปได้เหรอ งานเยอะมันก็ต้องมีตังค์สินะครับ เออ ใช่ครับผม นะ สั้นๆน่ะมาหรือไม่มาไม่ต้องไปเอาคำพูดอื่นมาหรอกเอาสั้นๆตรงนี้แหละว่ามาหรือเปล่า เออ เขามีเวลาก็มีสถานที่ก็พร้อม เวลาก็มีให้ไว้แล้วเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เออ กลัวหน้ายับนะ ก็เขามั่นใจเองป้าเจี๊ยบ เขามั่นใจเอง ก็เขาพูดอยู่ไม่คู่กี่ครั้งอย่างกี่ครั้งเขามั่นใจมาเท่าไหร่แล้วคำพูดของเขาเนี่ย นะ แล้วเขาพยายามพูดให้ เอฟ ซี เขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มี เออเขาก็ไปสืบมาไปค้นหาไปดูมาอยู่ไม่มี ทุกคนเขาก็ต้องเชื่อสินะ เอฟ ซี เขาก็ต้องเชื่อแหละว่าแหมระดับนี้เขาจะมาพูดเลื่อนลอยได้ไงเอาคอนเทนต์ได้ยังไงพูดแค่คอนเทนต์ได้ไงไม่ได้ เขาต้องพูดความจริงของเขาดิเดี๋ยวเขาเสียหาย ใช่ไหม เออ เดี๋ยวเขาเสียหาย เพราะฉะนั้น เอ่อมีหรือไม่มีเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับเขานั่นแหละถ้าเขามาก็จะได้เห็นกันมีหรือเปล่าถ้าไม่มีคุณเล่นเต็มที่ นะเล่นให้เต็มเหนียว ให้สุดสวิงลิงโก้ไปเลยนะเออเล่นไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปสืบพยานไม่ต้องไต่สวนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นตัดสินไปเลยเล่นไปเลย เล่นเป็นเดือน นะเล่นเป็นเดือน เออเล่นทุกวัน มีแต่ได้ นะ เพราะฉะนั้นก็มาเถอะนะ เออมาเถอะ เออ เขาอุตส่าห์ เนี่ย มีงานมีการเขาก็ไม่ไปเขาแค่รองานนี้แล้วรอเปิดงานนี้เท่านั้นเออมีการมีการเขาก็ไม่ไปเสีย เสียเงินเสียรายได้เขาไม่สนหรอกนะเขาไม่สน เออ เขาก็จะปลีกเวลามานะปลีกเวลามาให้ เพราะฉะนั้น ก็ไปเถอะนะครับมันจะได้คุณได้อยู่แล้ว แล้วคุณจะได้รู้ไงว่ามีหรือไม่มีถ้าถ้าไม่มีคุณเอาไปเล่นเลยเลย เอาไปกระทืบเลย เออกระทืบสี่ห้าครั้งหกครั้งคุณกระทืบเป็นเดือน นะลุมไปกระทืบเป็นเดือนเพราะอะไรอ่ะ ผมได้เปรียบอยู่แล้วโอ้พวกนั้นพวกเขารออยู่นะ นะเขาล้างเท้ารอกระทืบอยู่นะ รอลูกพี่ให้ทำสำเร็จอยู่เออ ก็ก็นั่นไงนะก็เข้ามาเนี่ยเขาจะได้คอนเทนต์เยอะเลยนะเออ ไม่เบื่อหรอกไม่มีใครเขาเบื่อ <laughs> นะ คุณได้ไปกระทืบอีกบานเลยนะเออพักพวกรออยู่นะล้างเท้ารอกันอยู่เออ นะ กระทืบเลยหรือไม่ต้องล้างก็ได้กระทืบตีนเปล่าไปเลย กระทืบได้แน่ๆนะครับหลายคนเขารอกระทืบกันอยู่นะ เออถ้าถ้าไม่มานี่พลิกนะเออพลิกเลยนะ เออถ้าไม่ไปเนี่ย เออ เขาอุตส่าห์ฝากฝังความ นะความสำเร็จไว้กับลูกพี่ ฝาก ฝากความหวังไว้ให้ เขาเชื่อฝีมือนะ เออเชื่อฝีมือกันอยู่แล้ว ว่าลูกพี่ทำอะไรไม่เคยพลาด เขาเชื่อฝีมืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นะ ลูกพี่จัดการได้หมดแหละ นะแล้วพอพวกลูกน้องเขารออยู่ เออรออยู่รอผลงานลูกพี่เออนะ ไม่มีน้อยไม่มีน้อยหรอกนะครับคุณไปป่าประกาศให้มันทั่วไปหมดเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดังมาก สื่อหลักก็เอาไปลง มันไม่มีเรื่องน้อยหรอกเออเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คนเขาดูแน่นอนโอ้โหคนดูเป็นแสนนะ เอฟ ซี เออ ถ้าบอกโอ้โหเรื่องนี้โอ้โหพวกนี้มาปล่อยข่าวคุณปล่อยข่าวไว้ได้เลย ปล่อยข่าวไปเลยลูกพี่สั่งลูกน้องปล่อยข่าวไปเลย เออพวกนี้มันแหกตามันดูที่มาไม่เจออะไรเลยไม่มีอะไรเลยโอ้โหคุณเล่นได้บานเลย กระทืบเป็นลายตัวด้วย เออกระทืบไปเลย กระทืบไปเลย อ่าเห็นไหม คุณจะว่ากล่าวยังไงคุณจะ ว่ายังไงแซะยังไงคุณเล่นได้เต็มที่เลยเราไม่มีต่อโต้เพราะว่าเราไม่มีไงแล้วไม่มีอะไรจะโต้เถียงไม่มีอะไรจะกล่าวหาไม่มีอะไรจะ บอกว่าขอร้องนะไม่มีแน่นอน เออเพราะฉะนั้น คุณได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วลูกน้องก็รอความหวังจากลูกพี่ว่าลูกพี่งานนี้ทำสำเร็จแน่นอน เออเพราะฉะนั้นถ้าทำสำเร็จเนี่ยเขาก็ตั้งความหวังเอาไว้แล้ว เออ ไม่มีปล่อยข่าวมั่ว นะแต่หลังจากที่ไปดูพรุ่งนี้ไปดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยไม่มีคำว่าปล่อยข่าวนะครับ นะ คุณฟาดฟันตามหน้าสื่อได้หน้าหน้างานได้เลย เออ นะหลังจากที่เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วไลฟ์ได้เลย นะ เออ นะเอาง่ายๆเออ ใช่ครับผม ใช่ นั่นแหละคนเขาก็จะคิดไปอีกแง่มุมหนึ่งเลยนะอ่าคุณนิพนธ์นะเขาคิดไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เออ เพราะถ้ามาเนี่ยมันมันกระจ่างทุกอย่างมีไม่มีก็ให้เห็นกันเออมันชัดเจนไหม เออ ใช่ไหมล่ะ ทุกคนเขาอยากจะรู้อยากเห็น ลูกน้องฝากความหวังไว้กับลูกพี่ ความหวังนี้ ที่จะยืดไปอีกเดือนนึงเนี่ยเดือนนี้เดือนเต็มๆด้วยนะเออคอนเทนต์ เดือนเต็มๆฝากความหวังนี้ไป อ่า นะ ฝากความหวังนี้ไปเต็มๆด้วย เออชัดเจนนะ งานยุ่งมากเนาะดูในคลิป ก็บอกแล้วว่ายุ่งก็ให้นัดมาสิถ้ายุ่งก็นัดมาสินะ เออยุ่งตรงไหนเวลาคนเราก็บอกแล้วมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน อย่าไปพูดว่างานมันเยอะเวลาไม่มีงุ้นมันปีกเวลาช่วงเวลา ตอนเช้าหรือนัดกันตีห้าก็ได้เพราะมันยังไม่มีงานหรอกตอนนั้น นะ ตีห้าหกสิบก็ได้อะ เออนัดมา เออ งานยังไม่เข้ายังไม่ทำเลย ใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีจะไปเสียอะไรนั่งเข้าห้องน้ำยังนานกว่านี้เลย อาบน้ำยังนานกว่าเลย นะ บอกแล้วเวลามันยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาเท่ากันทุกคนนั่นแหละขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ เวลามันมีเท่ากันนะถ้าคนเราเนี่ยเราพูดไง อ่าเอาง่ายๆ ถ้าเรียกออกมาเอาเงินไปหนึ่งแสนอย่างเงี้ยคิดว่าเขาจะมาไหม ถึงมีธุระกูก็ดีดออกไปกูมาเอาตังค์ดีกว่า เออมาเอาตังค์ดีกว่า ถ้ามันมีผลประโยชน์มาเนี่ยมันมาแน่นอนมาแน่ๆมีถึงมีงานกูก็ งานเอาไปไว้ก่อนงานไว้ก่อนเออมาทางนี้ก่อน เออถ้ามีผลประโยชน์มาแน่ๆ แต่ถ้าไม่มีเหรอ อ่ะงานอีกแล้วงานเยอะยุ่งนะเออ นะ ใส่ระบบโอนสินะครับ เออ <coughs> เอ้าเขาให้มารับกับมือ เออเขาให้มารับกับมือ เนี่ย ที่ไปโอนทำไมอ่ะให้มารับกับมือเออ ใช่ไหม มันง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากมายอ่ะนะเออมาเพื่อให้รู้